สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะฮะ เข้าสู่รายการช่องนัยโพธิ ในยามค่ำคืนนะฮะทุกท่าน กระผมก็ได้ทานข้าวทานปลาอิ่ม กำลังว่าจะไปอาบน้ำนะท่านผู้ชม ก็ได้มีเวลานะ ได้มีเวลามาอ่านดูคอมเมนต์นะฮะ ต่างๆ นะครับ เรามีเวลามาอ่านดูคอมเมนต์ต่างๆ นะครับ สิ่งที่ FC นะครับ เป็นห่วงนะครับ แล้วก็แนะนำนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำไปปฏิบัติ แล้วก็อันไหนทำได้ก็ทำ อันไหนทำไม่ได้ก็ขอผ่านนะครับ ล่าสุดนะท่านผู้ชม FC นะ ส่วนใหญ่นะครับ ให้ผมเนี่ยไปบอกในส่วนของเรื่องความสะอาดเนาะ ในส่วนของเรื่องความสะอาดที่บ้านของลุงศาสตร์ อันนี้เราไม่เป็นการบูลลี่หรืออะไรนะทุกท่าน คือเอาตรงๆนะ เรื่องความสะอาดเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะยังไงอะนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะบอกได้ไหม ผมจะแนะนำแล้วเขาจะทำตามไหมนะครับ คือเอาเป็นว่าคอมเมนต์ที่ FC หลายๆ ท่านคอมเมนต์มาเนี่ย ผมจะนำไปบอกแกนะครับ ให้แกเนี่ยดูแลความสะอาดนะฮะ คือ FC ต้องเข้าใจบริบทที่เราอยู่ ณ ตอนนี้นะครับ เราไม่สามารถบอกให้เขาเนี่ยเข้าใจเหมือนเราได้นะ อย่างเช่นยายมอนนะฮะ ถ้าผมพูดว่าทุกคนในบ้านหลังนี้ ไม่มีใคร 100% FC จะเชื่อไหม <laughs> อันนี้ผมพูดจริงนะทุกท่าน ผมไม่ได้พูดเล่นนะ คือคนทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ครอบครัวของลุงศาสตร์เนี่ย อันนี้เขาไม่ค่อย ว่าง่าย ไม่มีใคร 100% นะ บางคนก็ 95 บางคนก็ 96 บางคนก็ 80 ยายมอนนี่ 50 50 เลย <laughs> ลุงศาสตร์ก็อาจจะ 94 95 นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือ FC เข้าใจผมไหม สังเกตดู ให้ FC สังเกตดูเวลาผมบอกอะไรไปเนี่ย เหมือนให้ FC สังเกตดูว่าทำไมครอบครัวของลุงศาสตร์เนี่ย เขาถึงได้แบบ คือเขาไม่ได้คิดอะไรมากมายทุกท่าน เขาหาเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้ เขาไม่คิดว่า อยากจะมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีเหมือนคนอื่น เขาคิดแค่ว่า เนี่ย มื้อที่จะถึงเนี่ย มื้อเช้าเนี่ย แล้วก็มื้อเที่ยงเนี่ย เขาจะหาตรงไหนมากิน เขาจะกินกับอะไร เขาคิดแค่นั้นนะครับ เขาคิดแค่นั้นนะทุกท่านนะ เขาไม่ได้คิดเยอะเหมือนหลายๆ คนที่คิดนะ เขาคิดแค่นั้น เขาไม่ได้วางแผนชีวิตหรือมีเป้าหมายในชีวิตหรืออะไร เขาก็อยู่กินไปวันๆ ประมาณเนี้ย คือไม่ได้คิดอยากประสบความสำเร็จในชีวิต อยากมีบ้านมีรถ ไม่ได้คิดเรื่องนั้นนะครับ ฝนตกน้ำมันรั่วตรงไหนก็เอาไอ้นี่มาปิดแค่นั้น อันนี้คือความคิดของเรา คือเขาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ สมมุติวันนี้ฝนตกมา ฝนสาดตรงนี้ เขาก็หาแผ่นป้ายโฆษณาตามถนนหนทางมาแปะ แค่นั้น อันนี้คือความคิดของเขา นี่ครับ เขาไม่ได้คิดการไกลนะ เขาไม่ได้คิดถึงอนาคตนะ อันนี้คือสิ่งที่บ้านหลังนี้เขาเป็นนะ เขาไม่ได้คิดเหมือน FC ทั่วไป เอ๊ะ คือต้องไปทำงานหาเงินสร้างบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ ซื้อทอง เขาไม่ได้คิดไกลขนาดนั้น เขาคิดล่วงหน้าของเขาเนี่ยแค่ไม่ถึง 2 ชั่วโมง เขาคิดว่า เนี่ยจะหิวข้าวแล้วอีก 2 ชั่วโมงนะหุงข้าวแค่นั้น เขาไม่ได้คิดไกลขนาดนั้น <laughs> เขาไม่ได้คิดไกลเหมือนเรานะทุกท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ย FC เข้าใจไหมนะครับ ข้าวหม้อเขาจะกินแล้วเขาค่อยล้างนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ เมื่อกี้ผมก็แนะนำลุงศาสตร์อยู่ว่า ลุงศาสตร์ บ้านลุงศาสตร์เนี่ยอยู่ใกล้กับฝายชะลอน้ำ ให้ลุงศาสตร์เนี่ยทำที่ดักปลา ผมก็บอกอย่างนั้น ให้ลุงศาสตร์เนี่ยทำที่ดักปลาตรงฝายชะลอน้ำ มันจะได้มีปลากิน แกก็บอกว่าสวิงมันขาด แกก็เลยไม่ได้ทำ ผมก็เลย โอ้ย เอาเป็นว่าเราไปเปลี่ยนแปลงนิสัย ไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเนี่ย ลักษณะนิสัยเนี่ยอาจจะยากนะท่าน เราทำบ้านให้เขาอยู่อย่างเดียวก็พอ เราไม่ต้องคิดการไกลขนาดนั้น อย่างเช่นยายมอนเนี่ย FC ก็ถามว่าทำไมถึงเอาหมาเอาอะไรมาเลี้ยง คือจริงๆอ่ะ ให้ FC นึกภาพออก ผมภาวนาแค่ยายมอนนะอย่าแก้ผ้าถะเยี่ยวตรงหน้ากล้อง ผมก็ถือว่าสุดยอดแล้ว บอกแกได้เท่านี้ก็ถือว่าเก่งแล้ว ก่อนหน้าที่เราจะถ่ายคลิป ก่อนหน้าที่ผมจะมาถ่ายบ้านหลังนี้นะ ยายมอนแก้ผ้าเยี่ยวต่อหน้าผมเลยนะ แล้วก็แกถอดเสื้อผ้า แกก็เปลี่ยนเสื้อผ้า แกก็ถอดเลยนะ นั่นแหละ คือให้ FC นึกออกว่า คือเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะ คือยายมอนเนี่ยแกไม่รู้เรื่องอะไร คือเราไปบอกเขาเนี่ย มันก็บอกไม่ได้ เพราะว่าแกไม่ใช่คนปกติเหมือนเรา แกมีเป็นคนพิเศษที่มีใบนะท่าน เพราะฉะนั้นก็ให้ FC เข้าใจ ณ จุดนี้ ทำไมผมถึงเห็นคอมเมนต์แล้วผมก็เลย <laughs> ขำ คือ FC ยังไม่เข้าใจว่าตอนเนี้ยที่ผมไปทำเนี่ย ผมอยู่ท่ามกลางดง ดง 95 หรือไม่ก็ 93 94 นะ ไม่มีใครแบบ 100% เลย เท่าที่ผมดูนะ อันนี้ไม่ใช่เป็นการบูลลี่นะ คือผมเล่าให้ FC ฟังว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราบอกเขาเนี่ย เขาไม่ได้รู้เรื่องเหมือนคนปกติทั่วไป บางทีผมบอกลุงศาสตร์ ลุงศาสตร์ หม้อถ้วยเจ้านี่ล้างแหน่เด้อ ลุงศาสตร์ก็ไปบอกยายมอนอีก ยายมอนก็เป็นอย่างนั้นอีก โอ้โห ผมเห็นแล้วผมปวดหัว เอาเป็นว่า FC คนที่จะเป็นบ้าตามๆ กันเนี่ย เดี๋ยวเป็นผมเนี่ยแหละรายต่อไป <laughs> เพราะฉะนั้นให้ FC เข้าใจผมหน่อยนะ ผมก็พยายามจะสอนเขาแล้ว พยายามจะบอกเขาแล้ว คือหมาที่เขาเอามาเลี้ยงเนี่ย เขาไม่รู้ตัวหรอกว่าเอามาแล้วมันจะเป็นภาระ คือเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะเป็นภาระหรืออะไร เขารู้แต่ว่าอยากได้หมามาเลี้ยงแค่นั้นเอง เขาไม่ได้คิดถึงข้างหน้าว่าเอาหมามาเลี้ยงแล้วหาจะมีข้าวให้มันกินไหม เขาไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น เขาคิดแค่ว่า อยากได้หมามาเลี้ยง เนี่ย อยากได้เอาหมามาเลี้ยงก็จบ ก็เอามาก็จบ มีกินไม่มีกินก็อีกเรื่องหนึ่งนะ นั่นแหละ คือถ้าสมมติเป็นเรา เป็น FC ที่อยู่ทางบ้านที่สติสัมปชัญญะเหมือนคนปกติทั่วไป ลำบากอยู่แล้วก็คงจะไม่เอาหมามาเลี้ยง แต่อันนี้เนี่ยลำบากอยู่แล้วเอาหมามาเลี้ยง เนื่องจากสติสัมปชัญญะของเขาเนี่ยไม่เหมือนเรานะครับ เขาไม่ได้คิดได้นะครับ ถ้าเขาคิดได้ป่านนี้รวยไปนานแล้ว อันนี้พูดตรงๆ ถ้าเขาคิดได้ป่านนี้รวยไปนานแล้ว เพราะอย่าลืมนะว่าพื้นฐานคนแถวบ้านผม ครอบครัวผม แต่ก่อนก็ไม่มีที่ดินสักแปลงก็ไม่มี พ่อแม่ผมก็เริ่มมาจากศูนย์หมด ไม่มีที่นา ไม่มีสมบัตินะ พ่อแม่ผมก็ไต่เต้า เก็บเงิน ทำงานหาเงิน ซื้อดินซื้อที่ เหมือนผม ผมก็เริ่มจากศูนย์ นี่คือคนปกติทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าคิด และก็อย่าเอาตัวเองเนี่ยเป็นบรรทัดฐานว่าลุงสาด เจรี ทุกคนต้องเป็นเหมือนเรา ต้องสะอาดเหมือนเรา ต้องคิดให้ได้เหมือนเรา คือถ้าเขาคิดได้เหมือนเรา เขาไม่ได้อยู่สภาพนี้ ถ้าเขาอยู่เหมือนเรา เขาคงไม่นอนกับงู เจรีอ่ะ แกนอนกับงูนะทุกท่าน แกถามว่าเจรีรู้ไหมว่า ไอ้ใต้กระต๊อบของแกนะมันมีงูอยู่ตัวหนึ่ง ที่มันเป็นรังของงูเลยนะ แกบอกว่าแกรู้ แกรู้ แกเห็นอยู่ตลอด แกส่องลงไป แกก็เห็นงูอยู่ตลอด แล้วทำไมแกถึงอยู่อย่างนั้น มันก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็อยู่ด้วยกันได้ แกบอกงี้ นี่ครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ FC เข้าใจบริบทตรงนี้นะฮะ ว่ามันไม่เหมือนกันนะ ใครมาแล้วเนาะนี่ คือคนหลายแท้นะบ่นี่ ได้เหรอ ผมก็ว่าแล้วทำไมวันนี้คนเยอะ คนเต็มเลย ผมก็ตกอกตกใจ มีรถมอไซค์ขี่ผ่านหน้าบ้านว่อนว่อนเลย อ๋อ เขามาประชุมเรื่องพริก ปลูกพริกนะฮะ ในหมู่บ้านเขาออกมาประชุมมาทำอะไรนะ กองทุนเกี่ยวกับพริกอะไรสักอย่างเนี่ย เขาก็เลยมาประชุมกันอยู่ตรงนี้ ผมก็ตกใจนึกว่าเขาขี่รถมาเล่นไพ่กัน <laughs> ผมก็เลย โอ้ ทำไมวันนี้มันแบบมีมอไซค์ขี่ผ่านหน้าบ้านกันเป็นแถวเลย ปกติมันไม่เคยมีไง ก็เข้าใจว่าเขาต้องมีอะไรสักอย่าง อ๋อ เขาประชุมเรื่องพริก เรื่องพริกที่ลุงเลื่อนพูดถึงเมื่อวานนี่แหละ ไอ้นั่นแหละกองทุนพริกอะไรนะ ปลูกพริกปลูกพึกอะไรนะ นั่นแหละ ไอ้ตัวนั้นแหละ อ่ะ ก็นะ ให้ FC เข้าใจนะ ถึงไหนแล้วไม่รู้เมื่อกี้นี่นะ ครอบครัวของลุงสาด คือผมจะรับปากว่าผมจะบอกให้เขาเนี่ยดูแลความสะอาด รักษาความสะอาด แต่เขาเนี่ยจะปฏิบัติได้หรือไม่ได้ อันนั้นเป็นส่วนของเขาแล้วกันนะ เรามาทำบ้านให้เขาอย่างเดียวก็พอ ส่วนที่เหลือ <laughs> นิสัยใจคอเขาจะได้แค่ไหน คือมันเอาตรงๆอ่ะ มันอาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนบ้านของลุงเลื่อนหรอกนะครับ เพราะบ้านของลุงเลื่อนเนี่ย เขาก็เป็นชายโสดเนาะ เขาทำความสะอาดเองเขาก็สะอาด แต่ว่าบ้านของลุงสาดเนี่ย สมมติว่าลุงสาดทำความสะอาดแล้วยายมอนสติสัมปชัญญะแบบนั้น ยายมอนเป็นคนทำให้รก อ่ะ เราก็เข้าใจ มันจะประมาณนั้นอ่ะ นะท่านผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ เอาเป็นว่าผมเนี่ยจะ ผมแต่ละวันนี่ โอ้ย บอกตรงๆนะพี่น้องเอ้ย ปวดหัว เมื่อกี้ก็ก่อนกลับบ้านยายมอนก็ด่าไปดอกหนึ่ง อ่ะ โอเค เราก็ไม่ได้ถือสาแกหรอกครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ